ออกแล้วครับผมสำหรับ RTX 3050 ประกันจากทางร้าน JB ยาวนานนะครับ สภาพสวยมาก นี่ ถอดนี่ให้ดูความเงา นี่คือ Serial Number Void จากทาง JB และ Serial Number ของตัวสินค้าครับ ด้านนี้ดูไม่กลับหัว งาน ASUS นะครับ ASUS Duo เป็น 3050 6 กิกนะครับ สวยๆ งามๆ ทั้งใบ ใส่นี่เข้าไปก่อน จุ๊บ ผิดด้านมาวะ ถูกแล้ว เดี๋ยวแพ็คไปให้อย่างดีนะครับ นี่ สวยทุกอนูนะ มีแอบมีฝุ่นไว้ให้นิดหน่อย หน่อยหนึ่ง ประกันยาวๆไปเลยนะครับ มีกล่องด้วย ใส่เข้าไปในนี้ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ จากนั้นก็วางลงไป เขาจะเป็นบล็อกลงมาแล้ว แต่อันนี้ไม่ใช่บล็อกโฟม อันนี้เป็น นี่ เป็นบล็อกกล่อง ก็แข็งแรงเหมือนกันครับ อุ้ยหนาว่ะ โคตรแข็งเลย แข็งแข็งแข็งปักเลย แข็งไม่แพ้โฟมเลย แต่ว่าโฟมจะมีเนื้อนุ่มกว่า อันนี้คือแข็งไปเลย แข็งโป๊กเลย โอเค เดี๋ยวจะปิดกล่องไปสวยๆนะ หาระยัดหน่อย ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุน Gling-Computer เดี๋ยวผมไปฟาร์มของมาแบบ งานเนียนๆ เทสเนียนๆ นี่ เฮ้ย ชึบ ปึ๊บ ปิด ไปชึบโป๊ะ นี่ สวยๆ ซีนตรงนี้หน่อยหนึ่งนะ บางๆไป แทน ASUS OC 6 กิก 3050 Duo Auto Extreme Perfect Automate Manufacturing GT3 GPU Tweak 3 Ray Tracing DLSS มีโลโก้จากทาง Synnex ด้วย เชื่อ Trust ก็แปลว่าเชื่อใช่ไหม Trust by Synnex เชื่อ by Synnex Add Line สแกนเลย กล่องยังสวยอยู่เลย อ่ะ เดี๋ยวแพ็คไป ใส่ไปในกล่องไซส์ F ไอ้ด้านนี้แพ็คเยอะไม่ได้ เพราะว่ามันจะพอดีกับกล่องมีเนื้อที่นิดนึงเดี๋ยวยัดไป แต่ด้านแนวนอนแพ็คได้ ด้านนี้ เพราะว่าด้านหัวท้ายแนวนอนเหลือเนื้อที่เยอะกว่า ตามแผนเลยนะ ตามนี้นะ แล้วประกอบคอมนะครับ ใครที่สนใจในฝีไม้ลายมือที่ประกอบช้าๆของผม สามารถสั่งซื้อเคสที่ตัวเองชอบและส่งมาทางช่อง YouTube ผม ส่วนอุปกรณ์ข้างในนั้นเลือกจากทางเว็บไซต์ของผมได้เลย ชี้จิ้มเลยเอาตัวไหนตัวไหน และผมประกอบและส่งไป แต่การประกอบนั้นไม่เร็วนะครับ ก็คือคุณจะได้งานที่ช้าแต่ชัวร์ ผมจะค่อยๆขันน็อตทีละตัว ค่อยๆดูอุณหภูมิ ดูอนูมันว่ามันทำงานราบรื่นแค่ไหน work แค่ไหน เช็คให้หมดทุกอย่าง ถ้าสนใจนะครับ ประกอบให้แบบด้วยความรู้สึก ประกอบด้วยความรู้สึกเลยสินค้าแต่ละชิ้นก็สามารถดูบน YouTube ได้ด้วยครับ มีผลงาน ผลเทส ตัวเลข นู่นนี่นั่น อันเนี้ยทางผู้ซื้อบอกว่าสนใจ RTX 3050 มีใบไหนบ้าง ผมก็ส่งไปให้ดูแล้วก็เขาบอกว่ามีผลทดสอบไหม ผมก็ส่งคลิปวิดีโอทีเดียวจบ สั่งเลย นี่ครับ ใบนี้ ยังมี 3050 อีก 3 ใบนะครับ สวยๆ ใครสนใจ มีประกันนะครับ ถ้าเป็นตัวชื่ออะไรนะ ลืมชื่อ กาเล็กมีประกัน จากทาง ศูนย์ Advice บริษัท Advice แล้วก็มันมีอะไรอีก มี Zotac ที่สวยสภาพเหมือนมือหนึ่งนี่ยัดงี้นะ จะป้องกันไป Zotac เหมือนมือหนึ่ง2ใบเป็นแรม6กิก ตัว low profile 1แล้วก็ตัวแรม8กิกที่เป็นตัวมาตรฐาน1ดูผลทดสอบได้บนช่อง YouTube ครับ อะไรอะไรก็อยู่บน YouTube ครับ อะไรอะไรก็จะเป็นคลิปวิดีโออยู่บน YouTube นะครับ ช่อง Gling-Computer test ของเล่นเกมบ่นนั่นบ่นนี่ก็อยู่บน YouTube หมด แพ็คของก็อยู่บน YouTube ไม่ใช่ผมไม่อัพบน Facebook นะบน Facebook ผมก็อัพนะ แต่คลิปวิดีโออัพขึ้นบน YouTube ณวันนี้ณปัจจุบันไฟล์ใหญ่ๆผมอัพแม่งไฟล์ไปเริ่มเทิมอย่างเงี้ย YouTube รับง่ายกว่าเขาปล่อยแบบอัพสำเร็จอะ Facebook มันค้างอะบางทีอะ จากการใช้งานจริงนะครับ อยากให้หายค้างมากเลยเพราะว่าจะได้อัพไฟล์ใหญ่ๆไฟล์ HD มันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นการเปิด HDR ตอนเล่นถูกปะ มันจะได้สีสมจริง High Dynamic Range ใช่ปะ แต่ในปัจจุบันเนี้ย OBS ยังไม่ได้ support HDR ถึงขั้นสูงสุดแต่ว่ามีการทำให้ SDR เสมือน HDR โดยการใช้ P010 แล้วก็ ถ้าใช้ Full Range สีก็จะใช้เนื้อที่เพิ่มขึ้นด้วย นะครับ แน่นๆนะ แน่นประมาณนี้ นี่ยัดได้ก็ยัด ยัดด้านนี้ดิ แกร่งๆเลย ปิดฝาไป ปึ๊กปักปึ๊กปัก แน่นๆครับ บอกเลยว่าแน่นๆ ทำไมอันนี้ผมไม่โดนถูกมันขาดหน่อยนึงไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมแปะไอ้นี่ไปกาวเทปกาวป้องกันไป แน่นๆไป เนี่ยไปขูดทุบมันอะไรขาดเลย แต่แพ็คหนาครับ ไม่ต้องห่วงครับผม เนื้อข้างในอย่างแน่น ขอบคุณลูกค้าที่ให้คะแนน RTX 3070 แบบน่ารักมากเลยนะครับ ที่ช่วยแชร์ ประสบการณ์การดูช่อง YouTube ของทาง Gling-Computer ขอบคุณมาก ผมจะได้มีพลังใจครับ test คอม test ของ ฟาร์มของค้นหาของดีสภาพสวย คล้ายหา item ของแบบเวลาเล่นเกมเก็บเวลอะ หา item ดีๆมา ใช่ไหม สวย ภายนอกภายในก็ต้องสวย ใช้งานได้ดีสภาพต้องดี ถึงจะ ผ่าน การ ทดสอบจากทาง Gling-Computer เสร็จแล้ว เดี๋ยวนำส่งนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ